ทำงานมาเหนื่อยๆก็มากินเผ็ดต่ออย่างเงี้ย
รับจ้างฉีดยาอีกแล้ววันนี้ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ยำมาม่าใส่หมูยอนะครับหรือว่ายำหมูยอใส่มาม่านะครับผักเครื่องเคียงกับซิมผักสลัดเตรียมถาดอายะยงซีแล้วพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอกินเผ็ดเผ็ดตอนเช้าๆจะได้มีเหียมีแห้งสู่การสู่งานต่อไปพี่น้อง ตำบักพริกใส่กะโอ้ยหลายคักหลายแน่ หมูก่อน กินอะไรกินได้ สอมกับบ่อยมา
สองก็ได้มาตรฐาน
<laughs> ม่วนแท้เอา
ได้เผ็ด
หมูยอ
บ้าบ้า
คนละอัน
บ้า ไอ้แขน
แค่น
มือแหมมเลย
มาคือเผ็ดคักเผ็ดหนักอะ <coughs> เผ็ดมาก
ใช้มือไปเลยเช้า กินยังไงให้น่ารัก กินนะ
เผ็ดเผ็ด สวงบ่บัดนี้ ต้องเสียงสัญญา ใช่ไหม
อยู่ในสวนน่ะ
เผ็ด
โอ๊ย หนีแล้วนี่ไม่ได้
เผ็ดคักเผ็ดแน่ <laughs> นี่ยังไงกินบ่เบิดจ้ะ
ที่หนีแล้วนี่ ให้เผ็ดโพดดอกสู อ๋อ จะหมดขวดแล้วอะ อุ้ยหมดขวดอีหลี
น้ำตาแตก <laughs> ใช่ครับ
แซ่บก็แซ่บอยู่ดอก เหมือนโดนแกล้งเลยทำงานมาเหนื่อยๆก็มากินเผ็ดต่ออย่างเงี้ย
รับจ้างฉีดหญ้าอีกแล้ววันนี้ เมื่อวานกับวันนี้
งานของญาติพี่น้องเนาะทำไปเนาะ ผู้ใดมียางให้หมูอ้วนตำเนี่ย <laughs> มีหายางตำได้ป่ะเนี่ย โอ้เสียงเครื่อง
บ่ไหวแล้วพี่น้อง เผ็ดคัก เอา ทำนี่แหละพี่น้องเออเผ็ดคักเผ็ดเนี่ยบ่อยแล้ว เอาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ขึ้นหน้าสาว